ได้เวลา แขกรับเชิญจะหอบหญ้าไปกินที่อื่นแล้วนะครับดูฮะ
วันนี้แขกรับเชิญหอบเค้กกลับบ้านเลย
ดู
ไม่เป็นไรฮะเจ้าของวันเกิดไม่มีไม่ซีเรียสนะฮะ
ไม่เหลือก็ หอบเลยนะครับหอบกลับเลยนะครับดูครับ เอาละ
เอาเค้กกลับบ้านไปได้เลย
ได้เวลาที่จะกลับ ที่พักใครที่พักมันแล้วตอนนี้
อันนี้จัดกันที่ห้องคุณศึกนะ
จัดวันเกิดที่หลักคุณศึกเลยนะครับที่อยู่กับคุณศึกเลย
อ่าก็เหมือนแบบเวลาจัดวันเกิดมันก็ต้องจัดที่ห้องว่ะอ่า
อืมที่ห้องคุณศึกไปออดมาเร็ว มาพอแล้วมาไป มาเร็ว ไปไหนน่ะ ดูดิ มาเร็ว มานี่มาเร็ว
คือจะเอาให้หมดนะฮะ ไม่ไม่ให้เหลือ
มา
แบบว่าจะทำความสะอาดให้เลย
จะตรวจสอบหมดเลยนะฮะ หอบหนีแล้วเอาหญ้าหนีไปด้วยนะครับดูนะฮะ หนีคุณศึกเลยนะครับผม ปล่อยให้คุณศึกของเรา กินอะไรบนโต๊ะนู่นน่ะ
เจ้าของวันเกิดก็ต้องเก็บเก็บสิครับ
เก็บ เก็บข้างล่าง
อ่า
อันนี้ฮะดูฮะ ผู้มาร่วมงานนี่แบบอิ่มสำราญเลยนะครับหอบกลับบ้านได้เลยนะครับ โอเคนะครับนี่คุณออสนะครับผม โอ้เจ้าของวันเกิดนะครับคุณเกิดคุณศึกนะครับวันนี้ คุณศึกหาอะไรกินลูกฮะ หาอะไรกิน คุณศึกบอกหาอะไรกินโอ้โหหาแตงโมกินนะครับ อืม ดูครับ ปลายอ้อยไม่กินเลยคุณศึกนะนี่ กินไหมลูก อืมกินอยู่กินอยู่นะครับ นี่ฮะเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับดูคุณออส คุณออส ดูคุณออสทำอะไรครับ ดูดิ กินอยู่เรื่อยเลยกินอะไรครับข้าวโพด โอเคนะครับนี่ฮะจะหอบกลับที่ที่พักแล้วนะครับตอนนี้ ไปเร็วไป หอบเค้กไปกลับบ้านเลย หอบยากกลับบ้านละ อ่าอิ่มเลยนะครับกินวันเกิดน้องคุณศึกเลยนะครับวันนี้ นี่ไปแล้วนะครับ คุณออสไปแล้วนะครับผมโอเคนะครับ ฝากติดตามน้องน้องออสด้วยนะครับผมพี่ออสของเรานะครับผม ออสสุดหล่อนะครับ อ่า แล้วก็ขุนศึกนะครับ นี่
เอาอวยพรให้คุณซึกด้วยครับ
อ่าให้คุณศึกแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วย
มานี่มา อ้าวไปไหนวะนะไปแล้ว
กินเยอะๆนะคุณศึกนะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดคุณศึกหน่อยโอ้โห เป็นเด็กดีนะครับเชื่อฟังคุณบานนะครับคุณศึกนะ เด็กดีเด็กดีนะครับ นี่อย่าเอาตัวอย่างแบบอ้อนนะดูกินหมดเลยนะครับมีอะไรขวางหน้ากินหมดนะครับ แถมหอบกลับบ้านด้วยนะครับผม กินหมดไม่ กินเยอะไม่พอหอบกลับบ้านนะครับ คราวหน้าคงไม่มีใครรับเชิญแล้วนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะครับสวัสดีครับ